ถามว่าเกษตรอินทรีย์คืออะไร พี่ก็รู้แค่ว่ามันคือการเกษตรที่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี พี่รู้แค่นี้
อินทรีย์มันคืออะไรไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่เชื่อ ซึ่งเราอยากให้เขามาดูและมารู้ เขาจะได้มั่นใจที่จะกิน
พี่ชื่อพี่พึ่งมาจากธนาคารไทยพาณิชย์ เพราะว่ามีงานตลาดสุขใจเขาไปที่ไทยพาณิชย์ แล้วเขาก็บอกขึ้นมาว่าเราจะมีโครงการบางกระเจ้านะ มีใครสนใจบ้าง โดยเขาไม่ได้บอกเลยว่าทำอะไร เราก็มาด้วยไม่ได้มีวัตถุประสงค์ มาเพราะเขาบอกว่าจะพามาเยี่ยมชมฟาร์ม เราก็คิดเอาเองตามสไตล์ของแต่ละคนนะ อย่างพี่พี่คิดว่าพี่อยากพาลูกมารู้จักธรรมชาติ ตัวพี่เองชอบอยากเปลี่ยนอาหารให้มันเป็นอาหารสุขภาพ
ชื่อเต่านะคะ ชื่อศัสมนเป็นคนกรุงเทพเนาะแล้วก็ น้องชวนมาคุยว่าจะมา เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เนาะแล้วที่บ้านเราก็มีที่หลังข้างๆบ้านประมาณงานหนึ่งตอนนี้ก็ปลูกอะไรสเปะสปะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเออมาดูเผื่อว่าจะไปใช้ประโยชน์กับที่บ้านได้บ้าง
พี่ไม่เคยมาบางกระเจ้าเลย อันนี้เป็นครั้งแรก พอเลี้ยวเข้ามาแล้วจอดปุ๊บ สิ่งที่รู้สึกคือ ธรรมชาติอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่อยากได้
จากที่คุณปื๊ดเขาแนะนำเนาะมันก็ดูไม่ค่อยยุ่งยากแต่ประสบการณ์เขาอาจจะมันมันน่าจะยุ่งยากกว่าที่เราเห็นเนาะมือร้อนมือเย็นเกี่ยวกับการปลูกไหมแต่คุณปื๊ดเขาก็แนะนำว่าถ้าเตรียมดินมาดีต้นไม้มันก็จะเจริญ
ตอนนี้เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราถ้าทุกคนทุกครัวเรือนนะหันมาลองปลูกพืชแบบที่เขาสอนนะลงกล้าแบบนี้อย่างน้อยเริ่มปลูกกินเองก็ได้ไม่ได้ปลูกขายอะพี่ว่ามันก็ดีขึ้นเยอะนะพี่รู้สึกว่าไม่ยากก็เลยมีความรู้สึกจะลองใหม่อีกสักครั้งจากตรงนี้ว่าที่เมื่อกี้ลองทำอ่ะเดี๋ยวจะไปลองดูซิสิบแปดวันมันโตขึ้นมาไหมสี่สิบห้าวันมันกินได้จริงไหมถ้ามันได้พี่คิดว่าพี่จะลองทำเป็นแปลงเลย
มันเป็นเหมือนกับ วิถีดั้งเดิมปู่ย่าตายายปลูกมาถ้าเราไม่หลงไปกับ ทุนนิยมที่คิดว่าปลูกยกสวนปลูกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์อย่างนี้แล้วก็จะได้เงินเท่านี้เท่านี้ถ้าเราไม่คิดตรงนั้นเนี่ยอินทรีย์เป็นตอบโจทย์มากเลยนะมันสามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบไม่ลำบากอะค่ะถ้าอย่างเราปลูกอันนี้สิบต้นอันนี้ห้าต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลผลิตหลายๆอย่างซึ่งเราก็สามารถมีกินได้เกือบทั้งปีมีเม็ดเยอะแยะมากมายเราอาจจะเหลือแล้วไปแบ่งเพื่อนบ้านให้เพื่อนที่ทำงานให้อะไรเงี้ยมันก็ได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะในความรู้สึก
ตั้งแต่มีลูกอะพยายามเขาพาเขามาในที่ที่เป็นธรรมชาติ จริงๆเลยที่ตั้งใจพาครอบครัวมาเพราะว่าตัวพี่เองอะพี่อินไงแต่เราถ้าเราอินอยู่คนเดียวในบ้านสมมุตินะเรากิน เอ่อเป็นสมมุติจะเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วเราเลิกอยู่คนเดียวทั้งสามีและลูกไม่ได้เลิกยังไงเราก็ต้องซื้อเนื้อสัตว์เข้าบ้านอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราจะอยากให้เขารักธรรมชาติหรือเป็นเกษตรอินทรีย์เราก็ต้องให้เขารู้สึกอยากอยากทานมีความทัศนคติที่อยากจะทานเออใช่นั่นคือวัตถุประสงค์ที่แม่พามาจะได้เห็นว่าอาหารที่มีคุณภาพแบบที่ไม่มียาฆ่าแมลง มันต่างจริงนะเมื่อกี้ที่แม่บอกกินถั่วพลูอ่ะอ๋อไม่เคยกินถั่วพลูที่มันรสชาติแบบนี้มาก่อนเลย
รู้สึกว่ามีโครงการอย่างนี้เยอะๆน่าจะดีแล้วมันก็เป็นการกระจายรายได้ให้กับ ตามฟาร์มพาผู้ผู้บริโภคมาหาผู้ผลิตคนที่มาซื้อเอ้ยเห็นว่ามัน ไม่มันเป็นปลอดสารจริงๆคนก็ซื้อกลับบ้านซื้อไปกินอย่างน้อยก็ซื้อคนละถุงสองถุงมาสิบคนก็สิบถุงแล้วอะ ใช่ไหมคะมันก็สามารถที่จะเขาเรียกอะไรต่อยอดได้
ความรู้สึกตอนแรกอะคิดว่าเกษตรอินทรีย์มันจะมีแต่หนอนมีแต่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆผักมันก็คุณภาพเท่าเทียมกับเคมีเลยเพราะฉะนั้นมันดีกว่าเยอะมันมีผลกับสุขภาพในระยะยาว
มาสั่งอาหารพี่เขาก็ไม่ได้แพงแล้วก็ผักก็ สดสะอาดมีแหล่งที่มาที่ชัดเจนปลอดภัยแน่นอนกินแล้วรู้สึกอิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจรู้สึกสบายใจ
อยากรณรงค์ให้ทุกคนหันมาลองทานดู
ท่องเที่ยวอย่างนี้ดีต่อสุขภาพนะไม่เปลืองเงินด้วย
รู้สึกดีมากค่ะ <laughs>